สวัสดีค่ะ แอดหวานค่ะ ก็ episode นี้นะคะ แอดหวานจะมาพูดถึงจินเซอร์ซะหน่อยค่ะ ตัวตนของจินเซอร์ในสตรีหาญฉางเกอนะคะ ในที่เป็นเวอร์ชันการ์ตูน ก็ในเรื่องสตรีหาญฉางเกอเนี่ย ในละครตอนนี้ก็ให้นางตายไปแล้วนะคะ บทของจินเซอร์ แต่แอดหวานมาวันนี้ก็จะไม่เล่าในละครที่พวกเราดูไปแล้วให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ เพราะว่าพวกเราเห็นกันหมดแล้ว แค่อยากจะมา เล่าให้ฟังค่ะว่าจริงๆแล้วในการ์ตูนน่ะบทของจินเซอร์อ่ะนางเป็นใครนะคะ แต่ว่าบทนี้นะ cast นักแสดงมาได้สวยดีนะ แอดก็ชอบนางนะคะ แล้วก็นางมีความเดินชดชอยด้วยล่ะ มีความส่ายก้นนะเวลาเดิน <laughs> สังเกต นี้ใน episode นี้นะคะ ก็อย่างที่บอกคือแอดหวานจะมาพูดถึงจินเซอร์ในการ์ตูน ซึ่งตัวละครตัวนี้ในการ์ตูนมีความสำคัญมากตัวหนึ่งเลยนะคะ เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกัน ในการ์ตูนนะคะ changgexing เนี่ยก็จินเซอร์นางเป็นสตรีชาวลั่วหยางค่ะ ลั่วหยางเกาเหมินนะคะ และนางก็ไม่ใช่สมาชิกของราชวงศ์สุยด้วยค่ะ เป็นคนที่มีอิทธิพลในลั่วหยาง เพราะว่าตระกูลรุ่นบรรพบุรุษเนี่ยคือท่านปู่ของนางนะคะ หยางซางสู่เนี่ยเคยได้พบกับฮ่องเต้องค์สุดท้ายของราชวงศ์สุยค่ะ แล้วก็เอ็นดูหยางซางซูนะคะ แต่ก็ไม่ได้รับเป็นบุตรบุญธรรมแต่อย่างไรนะคะ คือไม่ได้รับอย่างเป็นทางการไม่มีเอกสาร นี้ท่านปู่ของนางเนี่ยหยางซางซูเนี่ยเป็นลูกของแม่ทัพโจเหนือผู้ล่วงลับค่ะ แล้วต่อมาเนี่ยหยางเจี้ยนก็เกิดความเอ็นดูหยางซางซูขึ้นมานะคะ ก็จึงให้หยางซางซูใช้แซ่หยางค่ะ ใช้แซ่หยางด้วย แล้วก็แซ่หยางนี่คือมันเป็นแซ่ของราชวงศ์สุย นะคะ สมัยก่อนต่อมาค่ะ พอเปลี่ยนราชวงศ์เนี่ย พอฮ่องเต้ต้าถังนะคะ รู้ว่าหยางซางซูได้แซ่หยางมาใช้ ก็จึงถูกปลดค่ะ ออกจากสิทธิ์ต่างๆของการแบบได้รับมานะคะ สิทธิ์ต่างๆตรงนี้ก็คือเขาเคยเป็นแม่ทัพมาใช่ไหมคะ ก็คือตัดสิทธิ์ของการที่จะได้ผลประโยชน์ทางการทหารนะคะ ออกนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือหยางซางซูก็ย้ายครอบครัวไปอยู่ในลั่วหยางอย่างเรียบง่ายมีความสุขค่ะ คืออยู่อย่างมีความสุขเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่ที่ลั่วหยางนะคะ ดังนั้นเนี่ยตระกูลของแม่นางจินเซอร์เนี่ยในลั่วหยางจึงรู้จักกับทั้งราชวงศ์ของต้าถัง แล้วก็ราชวงศ์สุยเลยค่ะในการ์ตูนนะ นี้เมื่อเกิดเหตุการณ์ค่ะไอฉวนอู่เหมินก็คือหลี่ซื่อหมิ่นฆ่าล้างวังตงกงเนี่ยนะคะ อาวินค่ะ อาวินคือคนรับใช้คนสนิทของท่านแม่ฉางเกอเนี่ยหนีรอดไปได้โดยไม่โดนสังหารนะคะ แล้วก็ได้เดินทางไปอยู่กับครอบครัวของจินเซอในลั่วหยางค่ะ ดังนั้นนะคะ ต่อมาเนี่ยเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของจินเซอที่ช่วยดูแลคนสนิทของท่านแม่ของนางนะคะ ฉางเกอจึงอยู่ทำงานให้กับจินเซอค่ะในช่วงเวลาหนึ่งเลยนะ แล้วก็ความจริงเรื่องที่ท่านแม่ของฉางเกอนะคะ หรือว่าองค์หญิงหลี่จินฆ่าตัวตายเองเนี่ย ก็คือฉางเกอก็ได้รู้จากปากของอาวินคนสนิทของท่านแม่ของนางนี่เองค่ะ ก็ที่แอดหวานเล่ามาข้างบนนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือการ์ตูนนะคะในบทของจินเซอร์ค่ะ ส่วนในละครนั้นนางเล่นใหญ่นะคะ แล้วก็ไปจบแล้วก็ตายในคุกเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วค่ะ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ